ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะ ในส่วนของการรีวิวสินค้าจาก Shopee ออนไลน์นะฮะ วันนี้ผมขอรีวิวในส่วนของเลื่อยไฟฟ้า ตัวเนี้ยเลื่อยตัวเนี้ยผมซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้ประมาณสามครั้ง นะก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเลื่อยที่ราคาถูกนะฮะ แล้วก็อืม เดี๋ยวเรามาดูรีวิวคร่าวๆกันนะฮะ อันเนี้ยผม ซื้อมาแล้วเราเอาไปใช้แล้วนะอย่างที่บอกคอนเซ็ปต์ผมว่าผมอยากจะ เอาสินค้าไปใช้ก่อนเราจะได้รู้มันดีไหมดีกว่าที่ว่าเราซื้อมาแล้วแกะกล่องแล้วเราก็มารีวิวว่า เออมันดีไม่ดีทั้งที่เรายังไม่รู้เลยมันทนหรือไม่ทนนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราซื้อมาจาก Lazada ซื้อมาจาก Shopee เนาะ ก็ผมเอามาประกอบแล้วก็เอาไปตัดต้นไม้ นะฮะเครื่องตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าผมรู้เลยเขาเอามาจากการประมูลในชิเลนโดเนาะ ก็ถ้าใครขยันประมูลก็ไปประมูลเองก็ได้แต่เนี้ยร้านเขา เอ่อคือกล่องที่เขาใส่มาเป็นกล่องชิเลนโดเลย เขาน่าจะเป็นการประมูลแข่งแล้วถ้า เอามาเก็บไว้นะถ้าตัวไหนเขาประมูลได้ราคาถูกเขาก็ซื้อมาเก็บอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าอันไหนประมูลแล้วไม่ได้มันแพงเขาก็อาจจะไม่ประมูลอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้สู้ราคาแต่อันไหนประมูลถูกก็ซื้อมาเก็บเก็บเก็บไว้อาจจะอันสองอันแล้วก็แล้วก็เอามาขายถ้าเกิดมันได้กำไรสักร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็ มาขายทาง Shopee อะไรเงี้ยซื้อที่ประมูลชิเรนโดแล้วก็มาขาย Shopee ได้กำไรนิดหน่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ผมก็โอเคเขานะเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาประมูลแล้วเขาได้กำไรไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมเคยลองดูราคาประมูลแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันห่างกันห้าสิบบาทร้อยบาทเองตัวเนี้ยผมซื้อมาช่วงโปรโมชั่นของเขา ซื้อมาในราคาหกร้อยกว่าบาทนะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดใช้โค้ดส่วนลดก็จะเหลือประมาณหกร้อยสิบแต่ผมตอนนั้นบอกตรงว่าโง่มากก็ลืมใช้โค้ดส่วนลดไปก็เดินค่าขนส่งเบ็ดเสร็จแล้วก็ค่าขนส่งหกสิบมั้ง ก็หกร้อยคือเบ็ดเสร็จผมจ่ายไปประมาณ เกือบเกือบเจ็ดร้อยอะรวมค่าส่งด้วยนะซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากส่วนตัวเนี้ยเขาจะขึ้นราคามาประมาณ เกือบเกือบแปดร้อยนะแต่ตัวเนี้ย ก็ตีก็ขาดเจ็ดร้อยสิบบาทนะก็คือประมาณเจ็ดร้อย การใช้งานนะเครื่องตัวเนี้ยมันมันยี่ห้อคาฟิกก็จะเป็นยี่ห้อของชิเลโดเขาเนาะก็เป็นมาตรฐานที่เขาสั่งนำมาขายเครื่องมันจะสองร้อยยี่สิบโวลต์กำลังกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ เนาะก็ ใบ เลื่อยนี่เขาจะเป็นไซส์มาตรฐานที่มันถูกกฎหมายนะเพราะว่า ถ้ามันยาวกว่านี้มันมัน ตัดต้นไม้ใหญ่ได้ก็ต้องไปขออนุญาตจากกรมป่าไม้เลยนะแต่ถ้าเป็นไซส์เนี้ยเขาใช้ตัดต้นไม้เล็กก็ไม่ต้องขออนุญาต น่าจะไซส์สิบ สิบเอ็ดจุดห้า หรือสิบแล้วผมจำไม่ได้นะขอโทษที ใบเลื่อยนะก็เป็นเอาเป็นว่าไซส์มาตรฐานแล้วกันไซส์เล็กเนาะ ก็ ตัดต้นไม้เนี่ยผมลองตัดละต้นประมาณนี้ตัดได้อยู่ ถ้าต้นนี้ผมมองว่าตัดได้แต่ต้องเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็เป็นต้นไม้สดถ้าเป็นไม้ต้นไม้แห้งมันแข็งก็อาจจะตัดไม่ได้ คราวนี้ พูดถึงข้อดีนะข้อดีหนึ่งมันถูกสองมันก็ตัดต้นไม้โอเคนะราคามันถูกมากกำลังไฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยโอเคแล้ว เครื่องที่ใช้มอเตอร์ตัวนี้มันไฟฟ้ามันก็จะใช้มอเตอร์นะเครื่องทุกอย่างที่ใช้มอเตอร์เนี่ย มันก็จะเสียยาก เนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะน้อยเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำมันมันก็จะ มันก็จะแพงเนาะแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันก็ต้องมีการผสมน้ำมันเครื่องลงไปในน้ำมันด้วยซึ่งมันก็ทำให้เกิดความยุ่งยากเนาะแล้วก็บางทีน้ำมันมันตกตะกอนอะไรเงี้ยเวลาเราไม่ได้ใช้นานๆเครื่องก็เสียแต่ลักษณะของมอเตอร์เนี่ย มันก็จะไม่เสียมันก็เก็บได้นานเลยจะปีงเอามาใช้สักครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะแต่น้ำมันนั้นไม่ได้เนาะพัง คราวนี้มาพูดถึงข้อเสียนะข้อเสียของการใช้เครื่องไฟฟ้าคือว่าเครื่องไฟฟ้าเนี่ยเวลาจะไปตัดที่ไหนเราต้องเดินสายไฟไปเนาะบางทีเราจะตัดไกลๆเงี้ยเราก็ตัดไม่ได้ มันก็ต้องเดินสายไฟมันก็ยุ่งยากนะแล้วข้อที่สองถ้าถูกนะปกติเลื่อยเนี่ยมันต้องมีน้ำมันเลี้ยงโซ่นะเพื่อให้เกิดการหล่อลื่นนะก็จะมีเอ่ออาจจะมีกระปุกน้ำมันแล้วก็เลี้ยงโซ่อัตโนมัติแต่ตัวเนี้ยด้วยความที่มันถูกมันก็เลยไม่มีน้ำมันเลี้ยงโซ่คราวนี้ข้อเสียมันก็คือว่ามันตัดไปได้นิดเดียวมันก็จะร้อน เนาะก็ต้องพักเครื่องบ่อยๆสองถ้าเราจะ เราก็ควรจะมีน้ำมันหล่อลื่นอ่ะมาหยอดคล้ายๆมันหยอดโซ่เงี้ย เป็นน้ำมันเครื่องใช้แล้วก็ได้เนาะก็มาหยอดพอเริ่มหนืดเราก็หยอดหนืดเราก็หยอดเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันไม่เหมาะกับการใช้งานนานๆแต่ถ้าคุณต้องการใช้ตัดเยอะๆคุณต้องพักเครื่องเป็นระยะแล้วคุณก็ต้องหยอดน้ำมันเป็นระยะนะคุณก็จะเอาอะไรกัน มันมากตัวมันแค่ประมาณเจ็ดร้อยเองเนาะ ก็โอเคนะสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้า Shopee ตัวนี้ ถ้าพูดถึงเทียบกับราคาผมให้สิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบนะถ้าถ้าเทียบของราคากับการใช้งานแต่ถ้าพูดถึง เอ่อ ถ้าถ้าเทียบถึงราคากับการเอามาใช้ได้ผมให้สิบเต็มสิบแต่ถ้าเทียบ ราคากับความสะดวกในการใช้งานผมให้แค่แปดเนาะเพราะว่ามันไม่มีน้ำมัน หล่อเลี้ยงโซ่ใช้สายไม่ลำบากอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าถามว่าคุ้มไหมสำหรับการซื้อของผมผมมองว่าคุ้มมากเพราะราคามันถูกนะโอเคครับยังไงก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะโอเคครับสวัสดีครับ